ถ้าจะแนะนำคือ 18 บอส ถ้าทนายตัวจริงจะประสานไปในนั้น ให้ตอบไปเลยว่าถ้านักโทษด้วยกันจะบอกว่าสิ่งแรกที่บอสต้องคิดก็คือเข้าไปอยู่ในนี้อย่างไร ทำไมไม่มาช่วยตัวเองก่อน คุณเข้ามาอยู่ในนี้ไหนช่วยตัวเองให้ดูหน่อยซิ สวัสดีค่ะพบกับทันข่าวทันดารา เรามารับชมข่าวไปพร้อมๆกันเลยค่ะสรยุทธให้คำแนะนำเตือน3บอสดาราอยู่ในเรือนจำต้องระวังอะไรเตือน3บอสดาราสรยุทธเตือน3บอสดาราดิไอคอนกรุ๊ปบอสกันบอสมินบอสแซมอยู่ในเรือนจำต้องระวังอะไรเผยเรื่องแบบนี้มีเยอะมากจากกรณีที่บอสกัน กันตถาวรบอสมิน มินพิชยาและแซม แซมยุรนันท์3บอสดาราที่เกี่ยวกับ The Icon Group ที่ในขณะนี้ถูกคุมตัวขังตั้งแต่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาตามที่มีรายงานไปก่อนหน้านั้นล่าสุดสรยุทธสุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวชื่อดังอดีตผู้ต้องขังได้กล่าวกลางรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอประจำวันที่ 22 ตุลาคม 2567 ถึงเรื่องนี้ว่าระวังเรื่องการหลอกลวงของเหล่ารุ่นพี่ผู้ต้องขังที่จะมาบอกว่าตนเองนั้นสามารถช่วยให้ออกไปได้อย่าไปหลงเชื่อเป็นอันเด็ดขาดผมจะบอกนะในเรือนจำเยอะเลยหมายถึงคนที่เข้าไปหลอกอีกทีไม่ได้พูดเองนะน้องที่เรือนจำเวลาไปเยี่ยมจะติดป้ายเลยในเรือนจำจะบอกว่าอย่าไปเชื่อใครที่จะมาบอกว่าช่วยคุณได้มิจฉาชีพบานเลยในนั้นนักตบนักรีดคือผู้ต้องขังด้วยกันหลอกกันในนั้นบางทีมีทนายมาหลอกเหยื่อ 18 บอสต้องระวังถ้าจะแนะนำ 18 บอสถ้าทนายตัวจริงจะประสานไปในนั้นให้ตอบไปเลยว่าถ้านักโทษด้วยกันจะบอกว่าสิ่งแรกที่บอสต้องคิดก็คือเข้าไปอยู่ในนี้อย่างไรทำไมไม่ช่วยตัวเองก่อนถ้าคุณมาอยู่ที่นี่ไหนช่วยตัวเองดูซิเยอะญาติก็ต้องระวังเพราะมันมีความหวังดีประสงค์ร้ายอย่าใช้คำว่าหวังดีไม่มีเป็นอันเด็ดขาดประสงค์ร้ายมาตั้งแต่ต้นแฝงตัวมาในคราบบุคคลที่จะเข้ามาช่วยคนในนั้นหมดสภาพเขาพร้อมที่จะเป็นเหยื่อ